ส่งเสบียง นายช่างก่อน ให้นายช่างเป็นทำ กรงให้ เหล็กยาวมาแล้วพี่ ค้นได้เหล็กยาวมาแล้ว เหล็กสี่ อ่ะ เหล็กสี่ เหล็กสี่อย่างใหญ่อ่ะนี่ นี่โคตรนี่ ตรงนี้ นี่เออนี่นี่ฮะพร้อมเอาน้ำเย็นๆขนมมาให้ นี่ด้วย วางตามนี้ได้เนาะพี่เนาะ นี่ด้วยน้ำเย็นๆกับขนม เออขนมโอ้ยเย็นๆเจลลี่ นี่น้ำ น้ำวางไหนดีเนี่ย มามานี่นี่ได้เนาะพี่เนาะสมาได้ สมาได้น้ำเย็นๆกับขนม เหล็กอย่างใหญ่เลยพอดีเลยผมคิดว่ามันต้องเหล็กอย่างใหญ่เออนั่นนั่นตาบตาบก่อนเอออยู่กิ๊ก ตามคืดเลยเนาะไปค้นหาเฮ้ยซื้อไว้โป้นะ <laughs> เออกุ้มอยู่เนาะพี่เนาะ สบายเนี่ย หัวท้ายก็โอแล้วพี่ เนาะ เออหัวท้ายจบแล้วอันนั้นค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมมาเสริมให้อันไหนที่มัน นะ ต้องการลูกมือก่อน ฮะ ได้อยู่เนาะ โอ้อุ่นใจแล้วแบบนี้ เอาเถอะมึง กัดตะข่ายได้มันโถไปกัน เนาะ เออ มันก็กลัวนะหมากลัวตะข่ายนะผมสังเกตนะ อันไหนเป็นตะข่ายตะข่ายมันบอกใกล้เลยมันกลัวติดเหมือนกันแหละ สังเกตดูนะ เพราะไม่เคยเห็นหมาตัวไหนกัดสายเอ้ยกัดตะแหงไงเนาะ มันกลัวนะแม้แต่ปลาติดเถอะพี่มันบอกใกล้นะ มันไทยเคยติดเนาะ มันหงตรงนางอะเนาะดิ้นอย่างอย่างเงี้ยนะ มันเลยไม่ใกล้มันกลัวเหมือนกัน อุ่นใจแล้วอุ่นใจแล้วสบาย โล่งใจหายห่วงเลย อุ่นใจหายห่วงแล้ว ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแล้วแบบนี้ เลี้ยงได้เลี้ยงได้ จะได้เอาไก่ที่ตามาสักเตื้อเนาะ เกรงใจเปิ้นอ่ะโอ้เอาไว้ตั้งนานอ่ะโอ้ตาก็อย่าดีดูแลอยู่ฮะนะ